สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกับอ้ายต๊อดพาแดกครับผมมื้อนี้อ้ายต๊อดสิพามาแดกอย่างครับผมติดตามเพื่อนเลยครับผมมาครับชื่อเมนูน่ารักแต่น่ากินครับผมนี่ครับมีไข่ครับผมไข่ไก่ต้มหั่นมันเรียบร้อยแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าครับอันดำๆนะครับผมเครื่องปรุงเพิ่นกะนี่ครับผมเครื่องเคียงเพิ่นเอาหอยนางรมมาใส่กันครับผมนี่ครับผมของคู่กันครับผมไข่กับหอยว้ามันของคู่กันอยู่แล้วหอยนางรมครับผมแล้วก็มีใบมะกรูดครับผมใบมะกรูดหั่นกระเทียมหั่นครับผมแล้วก็มะนาวหั่นครับผมนี่กะหอมหัวแดงหั่นครับผมนี่กะแดงๆกะเอานบมือขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องนบมือเร็วๆไหมเอาท่าหยังครับนบมือนี่คือมะเขือเทศครับผมว้าพามพาม <laughs> โอ้ยแนวนี้ก็เล่นนะเจ้าเนาะต่อมากะเป็นตะไคร้ครับผมตะไคร้หั่นนี่ครับผมแดงๆข้างกลางนี่บ่แม่นมะเขือเทศจะได้บาดนี้บ่เทศจะได้เพิ่นเงียบแล้วบาดนี้เป็นมะพริกครับอันนี้พริกสดหั่นครับผมนี่ครับผมเครื่องปรุงเขากะนี่มีผงนัวครับผมแล้วก็น้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำจิ้มไก่น้ำปลาครับผมขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกของเฮานั่นเองปลาแดกคนอีสานของเฮาขาดบ่ได้คือปลาแดกครับนี่ครับผมผักเฮาก็มีซ้ำนี้แหละครับผมหอมเป๋ว้าผักชีฝรั่งหั่นละอันนี้ก็ใบไผ่ครับว้าหรือว่าผักแพรวบ้านเฮาหั่นละครับนี่ครับเขียวๆมีสองอย่างครับนี่ครับไปครับผมเดี๋ยวอ้ายต๊อดสิจัดจานเฮ็ดให้เรียบร้อยให้พ่อแม่ถ้ากินอย่างเดียวครับผมไปครับพ่อแม่พี่น้องไปท่าอ้ายต๊อดที่โต๊ะได้เลยครับผมรอแดกอย่างเดียวครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพบมาพ้อกับอ้ายต๊อดพาแดกครับผมมื้อนี้อ้ายต๊อดจะพามาแดกเมนูแปลกๆแต่ชื่อน่ารักครับผมน่ากินอีกต่างหากนะครับผมชื่อเมนูว่าไข่นี้เพื่อเธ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 อว่าซันชื่อเมนูไปครับผมไปครับผมโบลีลาโบซาไปแดกกันเลยครับผมมาครับผมมาแดกกับอ้ายต๊อดนี่ครับผมจวดครับผมเออว้าย <laughs> เอาเก้าอี้มานั่งให้ต้องนั่งเก้าอี้นี่ครับลงมือขั้นแรกอะมีปากก่อนนะนี่ครับผักเฮามีซ้ำนี้แหละเอาหอยนางรมมาหน้าน้ำหอยนางรมน้ำมากินนี่ครับผมกินปลาก่อนก่อนขั้นแรกนี่เครื่องสมุนไพรเขาเน้นๆเลยไข่ดำๆอืมอืมไข่มันเฮ็ดได้หลายเมนูอืมบ่วงบ่วงก็ง่ายขึ้นแล้วเกือบจะรุดเมื่อกี้ เอาเฮ็ด น้ำราด เอาเฮ็ดไข่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็อันนี้หอยนางรม เป็นตาเป็นคิ้ว ไข่ แต่ปากกินไปแล้วลืมบอกเมื่อกี้นี่ จุดปากไปแล้วเมื่อกี้ คิ้วตาหอยนางรมหน่วยกระตาเป็นแดงๆ หน่วยกระตาเป็นแดงๆ อันนี้เปลือกตาขาวเป็นตาขาวอันนี้หอยนางรม <laughs> เห็ดไปได้ตอนแต่แซ่บครับผมพี่น้องนี่มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นครับผมเพื่อสุขภาพ นะครับ หอยนางรม เน้นๆหอยสดๆอื้อหือ หอยนางรม อืม อืมจวดเลยหอยนางรม ดอกสุดท้าย อืมจัดไปดอกสุดท้าย อืม คงบ่มีเพหิวนะผมนะมั้ง ถ้าผมกินเบิดเด้อ บ่มีพยากินนั่นหรอกเนาะ คงบ่มีพยาหรอกผมซัดมันเลยนี่ ดอกสุดท้ายอืมเบิ่งซะเอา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 ปากปากโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นว้ายไปมาเองเนี่ย อืม แล้ว อืม เอาละครับผมเป็นนะครับผมเมนูมื้อนี้ เป็นแซ่บครับผมแซ่บครับผมสุดยอด ชื่อเมนูเพิ่น <laughs> คิดได้ยังไงครับผม นะ ไข่นี้เพื่อเธอว่าซ่านชื่อเมนูเพิ่นสุดยอดเลยครับผมเต็มจานอย่างสวยงาม รสชาติกับอู้แซ่บครับผมสุดยอดเลยกลมกล่อมเข้าเข้ากันครับผมเครื่องปรุงเครื่องเทศแต่ละเครื่องแต่ละอย่างเพิ่นผสมเพิ่นเฮ็ดโอ้โหสุดยอดแซ่บอะไรครับผมสุดยอดสูตรไอ้ตอนไอ้ต๊อดนี่ ไอ้ต๊อดพาเดชคิดได้หน่อยไหนครับไอ้ต๊อดคอยถามจะรู้เจ้าคิดได้ไหนมาสุดยอดครับคอยยกโป้งให้เจ้าเลยไอ้ต๊อดเอ้ย <laughs> นะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้กะคลิปเฮากะได้จบลงเพียงเท่านี้ครับผมทั้งแซ่บทั้งม่วนม่วนอยู่บ่ มันสิม่วนอันใดเนาะโอ้ยเว้าไปเจ้า ทั้งแซ่บทั้งจวดครับผมแซ่บไข่มื้อนี้ครับผมเอาละครับผมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากะสิได้ลำได้ลากันลงเพียงเท่านี้ครับผมคนที่เบิ่งจนจบแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ไอ้ต๊อดนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนให้คลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ